สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสนะครับ ที่ 10 เดือนธันวาคม ครับวันนี้พามาดู Hino Mega ครับของลูกค้าจังหวัดฉะเชิงเทราครับ เป็นลูกค้าเขตอำเภอแปลงยาวนะครับ เป็นสีน้ำเงินฟ้านะครับ คันนี้เป็นเครื่องธรรมดานะครับ เป็น Jo-8c 210 แรง มาดูบริเวณโดยรอบนะครับ นี่คือสเปคก็เหมือนรถทุกคันทางอู่นะครับ เป็นปกติ3เมตร50นะครับความยาวของกระบะ แล้วก็ความกว้าง2เมตร15ครับฝาข้างก็55เซนนะครับ คันนี้ทะเบียนมา พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลูกค้ามาทำฤกษ์ออกรถวันนี้ครับวันนี้ มีบางฝุ่นนะครับ ให้ดูสัดส่วนผมให้ดู นี้พวกซุ้มล้อถังน้ำมันครับ อันนี้เป็นไม้กันหมาเลด นะครับ ระบบออลี่ นี่ผมให้ดูนะครับดูพวกการเก็บงานนะครับดูสี เดี๋ยว จะยกหัวขึ้นหรือเปล่าคนเดียวแป๊บนะครับ ให้ดูเครื่องยนต์กัน นี่นะครับ เป็นเครื่องธรรมดานะครับเครื่องยนต์แบบเป็นปั๊มสายนะครับ รุ่นยอดฮิต210ครับไม่ต้องจุกจิกกังวลเรื่องระบบไฟฟ้าครับ ใช้ลืมครับประหยัดน้ำมันด้วย พาดูฝั่งนู้นกัน นี่ครับก็ถ้าลูกค้าอยู่เขตโซนนู้นก็แวะดูตัวจริงกันได้ครับอยู่เขตอำเภอแปลงยาวนะครับ นี่นะครับ รูปทรงประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอ ตัดคลิปไว้ไม่ยาวมากนะครับวันนี้พอดีผมก็จะ ไปข้างนอกนะครับเลยต้องรีบออกมา ถ่ายเพื่อให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ หัวลงก่อนนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมก็ฝากลูกค้านะครับที่สนใจ รถดั้มอยู่นะครับ ก็ลองแวะมาเที่ยวดูครับมาดูรถทางอู่เราได้ครับ ครับมีทุกรุ่นนะครับอีซูฮีโน่มิตซูนะครับ ส่วนมากตลาดก็จะเป็นฮีโน่นี่นะครับ Hino Mega นี่นะครับ ก็เบอร์โทร 0899383397 นะครับ หรือไปดูในอีกช่องทางนะครับของ Facebook ก็คือเพจอู่สงวนศักดิ์ นะครับ ครับผมเดี๋ยวนี้ผมฝากกันไว้แค่นี้นะครับ ก็ คันต่อไปก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันต่อครับผมสวัสดีครับ